ข้อต่อไปนะคะ ข้อ61เขาบอกว่า หย่อนลูกเหล็กขนาดเล็กลงในท่อแก้วสูงที่บรรจุสารละลายชนิดหนึ่ง ปรากฏว่าเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งลูกเหล็กเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวณจุดนี้ควรใช้หลักฟิสิกส์ใดอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อันนี้เขาก็ test concept น้องอีกแล้วว่าน้องรู้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะก็ลองวาดรูปดู เขาบอกว่า หย่อนลูกเหล็ก ลงใน แท่งแก้วสูงๆอย่างนี้ใช่ป่ะมีของเหลวด้วย แล้วก็หย่อนลูกหนึ่งลงไป มันก็อะไรเนาะมันก็ตกไปน้องนึกถึงธรรมชาติน้องลองหย่อนอะไรเดียว ใส่อะไรได้ที่มันหนืดๆหย่อน ลูกแก้วลงไปอย่างเงี้ยตอนแรกๆมันก็จะเคลื่อนที่เร็วใช่ป่ะน้องตกมาเร็วๆๆสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มเคลื่อนที่ช้าลงช้าลงช้าลง แล้วเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่สุดท้ายจนมันตกไปถึงก้น ทีนี้ ตอนที่มันตกลงมาเนี่ย มีแรงอะไรกระทำกับมันบ้าง แก้วเนาะ อย่างแรกเลยแหละแรงที่ฉุดมันลงคืออะไรน้ำหนักของมันเอง ถูกปะ แล้วแรงต้านมีอะไรบ้าง อันดับแรกคือ B น้อง buoyancy แรงลอยตัว ถูกปะคะ แล้วพอว่ามันวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแรงอีกตัวหนึ่งต้านมันด้วยเนาะคือความหนืด ความหนืด ความหนืดของมันแรงหนืด แรงหนืดต้านมันด้วย ก็ใช้สูตรธรรมดาน้อง ซิกมา F เท่ากับ ma ถูกปะมีความเร่งนี่มันเร่งเร็วขึ้นเร็วขึ้นหย่อนแล้วมันเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น F นี่ก็คืออะไรน้อง mg ใช่ปะ แล้วก็ให้ทิศลงเป็นบวกอย่างเงี้ยใช่ปะ mg ก็เป็นบวก แล้วก็ลบด้วยแรง b ลบด้วย แรงหนืด เท่ากับ ma ว่า ทีนี้ เขาไม่ได้บอกค่าอะไรมาเลยน้องเขาแค่ถามว่า อธิบายซิว่า พอลูกเหล็กขึ้นที่ด้วยความเร็วคงตัวอะ ทำไมมันถึงขึ้นด้วยความเร็วคงตัวทำไมมันไม่เร่งขึ้นไปเรื่อยๆเพราะอะไรน้องดูสูตร เพราะว่าที่มันสุดท้ายเนี่ยมันจะขึ้นที่ความเร็วคงตัวก็เพราะ ไอแรงหนืดเนี่ย น้องต้องรู้ก่อนว่าแรงหนืดสูตรอะไร แรงหนืดเนี่ย สูตรของมันเนี่ยก็คือ6 พาย เอ็กตา rv v เนี่ย คือความเร็ว ความเร็วของวัตถุ แปลว่าอะไรน้อง แปลว่าแรงหนืดจะแปรผันตรงกับความเร็ว ถูกปะ ถ้าความเร็วเนี่ยมันเร็วเรื่อยๆเร็วเรื่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แรงหนืดมันก็มากขึ้นด้วยถูกปะ เมื่อแรงหนืดมากขึ้น แรงหนืดมากขึ้น ความเร็วมากขึ้น แรงหนืดมากขึ้น ก็เหมือนที่พี่บอกว่าตอนแรกน้องหย่อนไป ทำไมมันเคลื่อนที่เร็วแล้วมันเคลื่อนที่ช้าลง ก็เพราะว่า ขณะที่ความเร็วของลูกแก้วเนี่ย มันเพิ่มขึ้น แรงหนืด เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นด้วย ถูกไหมจนสุดท้ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นน้องจนกระทั่งมาถึงความเร็วจุดๆหนึ่งเนี่ย มันจะหักล้างกันหมด ก็คือจุดๆหนึ่งเนี่ยแรงหนืดเนี่ย มันจะทำให้ความเร็วสุดท้ายเนี่ยคงที่เลยน้อง คือมันเร่งไม่ได้แล้วอ่ะคือมันเร่งไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะมันมีแรงหนืดต้านคือมันจะหักกันไปหมด อันนี้มันเป็น เรียกว่ากฎก็ไม่เชิงแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่น้องควรรู้ก็คือ นี่น้อง กฎนี้น้องเขาบอกว่าพอวัตถุเนี่ยมีความเร็วถึงค่าหนึ่งของมัน แรงหนืดเนี่ยมันจะหักล้างแรงฉุดทั้งหมด แรงฉุดที่พี่บอกก็คือมีเนี่ยพวกเนี้ย มันจะหักล้างแรงฉุดทั้งหมด นะ จนซิกมา F เนี่ยเป็นศูนย์ ก็คือความเร็วคงที่ความเร็วคงที่ก็คืออะไรน้อง ไม่มีความเร่ง ถ้า A เป็นศูนย์สมการนี้ก็ได้ศูนย์ถูกป่ะซิกมา F ได้ศูนย์ แล้วความเร็วคงที่ค่านี้ เขาจะเรียกว่าความเร็วปลาย หรือ terminal velocity แล้วเขาก็ถามว่าจงใช้ หลักฟิสิกส์อธิบายซิ ก็ตอบเลยเนาะก็คือเรื่องสมดุลของแรง แค่นี้เอง ตกอิสระไหม ไม่เกี่ยวไม่ใช่ ถูกปะมีแรงหนืดมีอะไรมีแรงต้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ แรงดึงดูดระหว่างมวลโอ้โหนี่ไปไกลแล้วเนาะ แรงโน้มถ่วงของโลก ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวถูกปะสมดุลของแรง เพราะว่าถ้าไม่สมดุลเนี่ยมันก็ต้องเร่งขึ้นเร่งขึ้นใช่ป่ะน้องนึกว่าลูกแก้วถ้ามันยังไม่สมดุลเนี่ยมันก็ต้องวิ่งด้วยความเร็วขึ้นเร็วมากขึ้นเร็วมากขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าความเร็วมันคงที่แล้ว แปลว่ามันต้องมีแรงอะไรก็ตามมาทำให้ความเร่งมันเพิ่มขึ้นไม่ได้ก็คือมันเกิดสมดุลของแรง โอเคนะ